สวัสดีครับ ตอนนี้เรานั่งเรือจะไปเกาะดอนโพนะครับ เสียงอาจจะดังลืมเอาไมค์มา อยู่ในรถ ไมค์ที่เสียบ ไปที่เกาะดอนโพครับ เนี่ยนะครับ
จ้ะ
เราจะไปไหว้พ่อปู่ เกาะดอนโพ
แล้วอะไรอ่ะ เมื่อกี้ฟ้าล็อกรถแล้วใช่ปะ ล็อกรถแล้วใช่ไหม
ไม่ยังไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ยัง
ฮะ
ไม่ได้ล็อก
อ้าวไม่ได้ล็อกเหรอเอ้า
เราอยู่กลางแม่น้ำบึงโขงหลง
แล้วมันจะร้องไหมฟ้า มันจะร้องไหม
อะไรอ่ะ
มันจะร้องไหม
ไม่ร้อง ไม่ได้ล็อกมันจะไม่ร้อง เดี๋ยวไปเจอกันบนเกาะนี่ไง เกาะดอนโพอยู่ตรงนี้ นี่ไงถึงแล้ว ถ้าจากวัดจะมาจากนู้น เห็นไหม ของเราอยู่นี่เอง ใกล้ๆ เราขึ้นเรือที่ท่าเรือ แม่กำนันนะครับ จะอยู่ใกล้ครับ ไม่ไกลครับ วิ่งมาแป๊บเดียวก็ถึงครับ คือถ้าขึ้นจากวัดตรงศาลพ่อปู่เลยมาจากทางโน้นนะเขาจะพาไปเอาน้ำ ศักดิ์สิทธิ์อะครับ แต่พอดีเรามาท่าเรือแม่กำนันจากใกล้อะครับ นั่งเรือไม่ไกลอะครับ คือไม่อยากนั่งเรือไกลครับ ก็ ต้องมาที่ท่าเรือแม่กำนันจะใกล้กว่าครับ แป๊บเดียวครับเนี่ยวิ่ง แค่3 นาทีกว่าๆก็ถึงแล้วครับ แค่3 นาทีกว่าๆเราก็มาถึงท่าเรือ ที่เกาะดอนโพอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราจะขึ้น ที่เกาะดอนโพก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราจะถอดชุด จะถอด
ถึงแล้วพี่หมู ถึงแล้วถึงแล้ว
แล้วตอนกลับยังไงครับ
ตอนกลับก็กลับลำเดิมนี่แหละครับผม
อ๋อจะไป
อ๋อ
วิ่งรอบไปด้านนู้น
วน อ๋อ
ไปรออยู่ด้านนู้น
ด้านไหนครับ
ด้านนู้น
อ๋อ
นี้เป็นทางเข้า
กี่นาทีอะลุง
อ๋อ
เห็นไหมครับว่าคนจะไปท่ายเรือเด้อครับผมเดี๋ยวผมไปเย็น
ประมาณ
อ่ะ
ๆถ้าอย่างนั้นไม่ได้เรือมันจะไม่อยู่ลมแรง
อ๋อลมแรง
ลุงทำอะไร ลมมันแรงวันนี้ลมแรงนะลุงเนาะ ลมหนาวหรือลมฝนนะลุง
อ่ะต่อไปเราขึ้นเกาะดอนโพ
แต่ว่าไม่หนาว 2-3 วันนี้ฮะ
ทางขึ้นทางนี้แหละ
อ่ะฮะ
ทางโน้นทางออก
จ้า
อ๋อ
วิ่งรอบ
ค่ะ
ลุงอะไรนะ
จำเรือแม่กำนันนี่แหละป้ายเรือนี่
จ้า
อ่ะลุงอะไรนะ
ลุงชื่ออะไร
ท่าเรือแม่
ลุงชื่ออะไรนะ
ผมก็ชื่อไป
ไป
ครับไม่เป็นไรหรอกจำชื่อเรือไว้นี่
จ้าจ้า
ผมก็จะไปจอด
อ๋อ
ลอยเดินมาก็เห็นเรือเลยเดินออกไป
จ้าโอเคค่ะ
ครับผม
ก็เห็นเลย
อุ้ยฝากหน่อยครับผม
ไปเลยจ้า
<laughs>
ไม่ค่อยเห็น แม่ตัวนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นเกาะดอนโพแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ บริเวณเกาะดอนโพ เนี่ยครับ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า บึงโขงหลงยินดีต้อนรับสู่เกาะดอนโพ นี่นะครับ เกาะดอนโพนะครับ ไปด้านในครับ
ไงล่ะบอกแล้วพี่หมู
หืม
เออ พี่หมูเอาทองคำมา20แท่งในรถอ่ะ ทำไงดีลุงตั้มลืมลงรถ
จุดเก็บค่าบริการและค่าตอบแทนผู้ใหญ่20เด็ก10
เอาเป็นค่าบำรุงสถานที่ พี่หมูเด็กเหรอ เด็ก พอดี50 บาท เอาไปหมดเด็ก
คนละ20
คนวะ10 คนนี่
ตรงนี้เราจะชำระค่าธรรมเนียมที่เกาะนะครับผู้ใหญ่นะครับ20 บาท เด็ก10 บาท แล้วก็ จะเป็น นี่นะครับ เผื่อท่านที่จะมานะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับจุดเก็บค่าบริการและค่าตอบแทนนะครับ ผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทถ้าเป็นต่างชาตินะครับผู้ใหญ่ก็200เด็กก็100ยกเว้นผู้สูงอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปและผู้พิการ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ นี่เป็นจุดค่าบริการครับทำบุญเก็บดูแลทำความสะอาดในเกาะนะครับ เนี่ย
200เท่าไหร่
เรา3 คน
4 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ เด็กหน่อย10 บาท
ค่ะ
เอาผู้เฒ่าคิดอยู่ติจ้า
60 ปีไหม
60 ปีอยู่จ้า
บอก60 ปีเข้าฟรีค่ะ
60 ปีบ่เป็น3 คน
ค่ะ
3 คน
แสดงว่าต้องออก ตัวนี้ต้องลบออกสามคนมันบอกค่ะเดี๋ยวที่ลบออกให้สามคน
จำนวน3 คน
เจ้าก็ไล่ตัว
จำนวนที่มา
เจ้าก็ไล่ตะชั่วเจ้ามา
อายุ16อ่ะลดปะ เดี๋ยว16ต้องอีก
13 ปีลงมานะคะ10 บาท
อ่ะอีก10 บาทเด้
ค่ะ
3 คน
แต่ถ้า14ขึ้นไป
เด็กไม่มีเศษ10 บาทไม่มีเศษ10 บาท
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลงสองคนก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ช่วยบำรุง
ช่วยบำรุง
โอเค
บำรุงสถานที่
ขอบคุณค่ะ
เมื่อเราเขียนบ้างสิ
อ้าวก็เขียนจำนวน3 คน
ค่ะ
ไม่มีชื่ออยู่ที่นี่
อ๋ออยากมีชื่อก็ต้องลบเหลือสองก็ต้องเขียนค่ะ
ให้เขาหน่อย
เหลือสองคนแล้วก็เขียนชื่อ อยากมีชื่อด้วยใช่ไหม
ทุกอย่าง แล้วนี่ อยู่ที่นี่ตั้งทั้งวันเลยค่ะพี่
ค่ะ
โอ้แล้ววันนี้มันไม่หนาวไม่ร้อนเนาะ
อยู่จนถึง อยู่จนถึง6 โมงเย็นค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
ปิดเปิด6 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นนะคะ
อืม
ต้องให้นักท่องเที่ยวออกหมด
แล้วที่นี่ต้องเคล็ดลับอะไรมั่งไหมไหว้เว้ยมีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
อะไรนะคะ ที่ไหนคะ
ที่เนี่ย เวลาไหว้ใช่ใช่
อ๋อ เราก็ต้องขอแต่รองเท้าต้องถอดตั้งแต่
นี่นะครับเราลงชื่อแล้ว
จ้ะ
นะคะห้ามใส่รองเท้าเข้าไป
ต้องถอด ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วเราก็อธิษฐาน เอ๊ะที่จริงมันต้องมีคำอธิษฐานแสดงว่าละท่าเรือตัวนี้ไม่มีเป็น
ถอดตั้งแต่ตรงไหนคะ ใช่
ถ้าไม่มีก็ที่นู่นมีค่ะ
อ๋อโอ
มีคาถา
อ่า
เค
มีให้เรา
อ่า
แล้วเราก็ขอ เราอยากได้แล้วเราก็ขอ
ถอดรองเท้าตั้งแต่ตรงไหนคะ
ขอมันจะมีตรงที่เขาเอาทรายนะคะ
อ๋
อ่า
ถอดเลยค่ะแล้วเราก็เดินเข้ามา
อ อ๋อโอเค
เดินเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ขอ
เหมือนเคารพท่านเนอะเนาะ
ใช่ส่วนมากคนจะไม่ถอดรองเท้าไง
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
ก็เลยบอก
โอเค
ครับ
ปู่เขาให้ถอดรองเท้า
ได้
ครับ
ที่จริงต้องถอดรองเท้าแล้วเราก็อธิษฐาน
ใช่ จ้ะ อ๋อโอเค
ครับผม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ที่จริงถ้าเรือเขาจะมีคำให้เราบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใจ
เออค่ะค่ะ
ล้วน
<laughs>
แต่ค่ะคำที่เรานี้มันจะมีป้ายบอกอยู่ค่ะ
ๆค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
เชิญ
ขอบคุณ
ค่ะ
เลยค่ะ
ครับ
เห็นไหมเทคนิคที่ไม่มีใครรู้เห็นไหม ว่าหน่อยไปที่ไหนมันก็ไม่เหมือนใคร เขาก็ถอดรองเท้า ไหน ของที่เชือกที่ฟ้าก็ถอด อืม แต่ไม่มีใครรู้ไงเนี่ยเขาก็ใส่รองเท้ากันเข้าไป
หมวกก็น่าจะถอด
อืมเดี๋ยวอีกหน่อยป้าหน่อยก็ถอดหมวก
ถึงตรงนั้น
เหมือนเคารพท่านอะ
อืม
ตั้งแต่ทรายไปเลยนะ
อืม ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะครับ ต้นไผ่สวยงาม
ตกลงเราใส่ยูนิโคมาเพื่อจะบังลมออกจากเย็นตัว
ถึงตรงนี้
ตรงนี้แม่เอางาไผ่ออกคือสิคืออยู่ดีแท้เนี่ย
ตรงนี้เหรอ
เอางาไผ่ออกกับมึง
ไหนอะทราย
ยังไม่ถึง
ก็ตั้งแต่ตรงนี้แหละมั้ง
มาสีทองกับสีเขียว
ตอนนี้ก็ มาถึงบริเวณ ท่านไหว้ ตรงนี้นะฮะ
อืม
ถอดแล้วก็ถือเข้าไป
อืม ถุงเท้าอ่ะ
ถอดด้วย
ก็ถอด
ไม่งั้นก็ติด
แล้วเดี๋ยวมันใส่
ถอดถุงเท้า ถอดรองเท้ากันนะครับ นี่นะครับพอมาถึงพ่อปู่เราก็ มาถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไปถอดหมวกนะครับเคารพปู่ครับ เข้าไปข้างใน
ป้ารองเท้าไว้ตรงนี้แหละ
นี่ไว้ทำไมหาย
ไม่เป็นไรไม่ใช่ไหนหรอก ก็จะใส่นี่ไงตรงนี้
ไม่ได้ ต้องถือไปด้วย
ถือแล้วเราจะขอพรทั้งรองเท้า
เออ
ฝากไว้ ฝากไว้ใต้นี้ได้ไหมเนี่ยใต้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไว้ข้างล่างเนี่ยเขาจะปูนะ
ไม่เราไหว้แป๊บเดียว
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะปูพื้น
น้องขา น้องขา พี่เอารองเท้าไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
อ๋อไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะถอด
อ๋อได้
จ้ะได้ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่งั้นเรามาถอดตรงนี้ก็ได้
จ้ะไม่เป็นไร
โต๊ะหนูนี่ก็ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยว ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะบนเกาะนี้
<laughs> ฝนตกใช่ไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยว มิจฉาชีพก็เยอะ
อ๋อ
ไว้ตรงนี้ก็ได้
ไว้ตรงนี้เร็ว
ไม่มองเห็นหน่อย บอกว่ากระเป๋ามันวางไม่ได้เลยนะ
จ้าค่ะขอบคุณค่ะไปป้าไหว้
หายแต่ได้คืนนะคะคืนแบบ ครบหมดทุกอย่างเอาไปส่งถึงหน้าบ้านใส่ซองสีน้ำตาลให้ด้วย
เหรอ
แปลกนะคะหายไป4 วัน
นี่มาถึงพ่อปู่แล้วนะครับ
เอาป้าว่าไง ป้าว่าไง
ไหนนะคำที่เขาจะมีคำ คาถาตั้มรู้อยู่แล้วแต่ว่าคำอธิษฐานนะ ตอนนี้เราจะไหว้พ่อปู่ อยู่ตรงนี้ครับ หลวงพ่อปู่ อยู่ตรงนี้ครับ มาเดินมา กราบพ่อปู่นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวจุดธูปก่อนดีป้าเราจุดธูปก่อน ป้าถือป้าต้องถือ ป้าอย่าเพิ่งถ่ายป้าหยุดถ่ายก่อนแล้วป้าให้ถ่ายทีหลังดีกว่า
ไม่นี่ตั้มไลฟ์สดมาค่อยถ่ายมาตั้งแต่นู้นท่าเรือ
ไม่หรอกป้าไม่ต้อง
จุดมาเลย
เอาแม่มาไม่แม่มานี่
ไปถ่ายรูป
มาแม่ละ
มาแม่น้อง
<laughs>
มันเขาเอ่ยยังกอย มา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  ถอยถอย ลุง มายืน ลุง ดูกล้องนู่นแม่กุ้งนู่นนะ มาลูกมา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 
เสียบที่ใบสีก็ได้ เอาใหม่นะพ่อปู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิหังกายะวจจิตังอหังวันทา คือลือนาคราราชาวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ เอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิหังกายะวจจิตังอหังวันทา อือลือนาคราราชาวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายะตติยัมปิเอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังนะมามิหัง กายะวจจิตังอหังวันทา อือลือนาคราราชาวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันธปริตัง กราบพ่อปู่นะครับพ่อปู่อือลือนาคราชราชาแห่งเกาะดอนโพแห่งนี้ วันนี้ข้าพเจ้า Tam Tanapon ธนาโสนพานิชคุณจุฑรัตน์ธนาโสนพานิชและน้องโมอาทิตยาเกตเลขวัด มากราบพ่อปู่ที่เกาะดอนโพแห่งนี้ ขอความโชคดีมั่งมีทวีคูณ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายเจริญรุ่งเรืองธุรกิจเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ ให้มีเงินไหลกองทองไหลมาเงินเหลือกินเหลือใช้ไหลกระเป๋า ให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่ 333/21 แต่ข้าพเจ้าเขียนแปะเองคือ 333/95 สินวิภาลาดพร้าวคอนโดถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร และบ้านเลขที่ 89/16 หมู่ 5 หมู่บ้านฟาร์มพาร์ค SNC on Green โครงการ NC on Green ฟาร์มพาร์ค ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ขอให้ปู่ประทานพรให้กับข้าพเจ้า ให้หมดหนี้หมดสินหมดบ้านหนี้บ้าน ภายใน 3 เดือน น้ำคลองอ่างนะครับ ที่ 89/6 หมู่ 5 หมู่บ้านฟาร์มปาร์ค LAC ออนกรีน ตำบลลาดสวายอำเภอบางผู้ใหญ่จังหวัดปทุมธานี และบ้านเลขที่ 332 และบ้านเลขที่ 333/21 หรือ/95 เขียนขึ้นเอง ซิมวิภาลาดพร้าวคอนโดถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งส่งเสริม ให้ร้านวิสาหกิจชุมชนกล้วยเล็บมะนาวนพเก้าอาคารอีซีตลาดอตก และฟาร์มเจริญผักผลไม้ขายทางไลน์แมนวงในแกร็บฟู้ด และป้าสำเนียงพงแสงแก้วที่ข้าพเจ้าใช้ชื่อ ถือป้าติ๋มเนตรพิษ ที่ข้าพเจ้าได้ค้าขายอยู่ใช้ชื่อในการค้าขายทั้งล็อก 4 และล็อก 5 ให้เจริญรุ่งเรืองให้ลูกค้ามารุมซื้อมาเหมาซื้อออเดอร์ซื้อสั่งซื้อ ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้มีเงินไหลกองทองไหลมามีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือออม ให้มีโชคลาภ ก้อนใหญ่ ให้มีเงินทองไหลมาเทมาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า และหนี้สินทั้งหมดให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือออม สามารถสืบ เจอเพื่อความมีสุข ได้ด้วยเถิด ตอนนี้ผมก็ มอบให้
อยู่
อยู่
ของหนู ถ้าหนูไปแล้วหนูขอไปแล้วลูกได้งานที่ดีนะ แล้วก็ได้ ที่สมบูรณ์
ขอให้ชัดเจนแล้วครอบคลุมในสิ่งที่เราขอมันจะเป็นการที่ตั้งไว้
ตั้งใจมั่นเลยว่าอยากจะอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะก็ขอ
สำเร็จแล้วต้องมาเลย
ใช่สาธุขอ
ภายในวันไหนเขาต้องการ
ว่าอยากไปประมาณพฤษภาคมปีนี้ ทำให้สำเร็จ นะเดี๋ยวมาได้มารับหนูนะนี่มีเสียมีเสีย
วันนี้ล่ะ
ไอ้นี่แต่เขา
ขอแล้วใช่ไหม
อาจารย์จะแนะนำให้ บางทีเราขอมันอาจจะกว้างไป อาจารย์จะแนะนำวิธีการขอที่มันสำเร็จนะ
ขอเงินไง
ขอเงิน
ขอเงินเป็นเลขหนูไปแล้วหนูต้องรวยนะแบบ
ต้องอย่างเช่นถ้าเราขอเงินเราต้องประกอบธุรกิจด้วย อย่างเช่นอย่างตัวอย่างเนาะเราประกอบธุรกิจได้เดือนละ 5,000 ขอให้ปู่ช่วยในเดือนละภายในระยะเวลา3 เดือนถ้าสำเร็จแล้ว ลูกหลานจะมาจัดบวงสรวงวัดตรงนี้สำเร็จเลย สำเร็จเลย ใช่มันทุกอย่างมันครอบคลุมด้วยความที่เราวางไว้
ธุรกิจก็โอเคก็ผ่านแล้ว เป็นล้านแล้วล่ะ
อะไรกัน
เป็นล้านนั่นแหละ
ได้หลายล้าน
ถ้า
ถ่ายรูปด้วย
อย่างนี้ ด้วย
ตอนนี้
ที่เราตั้งไว้มันจะได้เลยนะ ถ้าเราต้องพูดให้มันชัดเจนถ้าเราไม่ชัดเจนมันจะไม่ได้ ถ้าขอให้เจริญรุ่งเรืองมันก็จับต้องไม่ได้ นี่
หมดหนี้หมดสินนะป๊าของลูกกิจการแล้วป๊า ใช่
พ่อปู่ขออนุญาตถ่ายทำนะครับพ่อปู่
ไม่ใช่
ก็5,000ขอได้50,000มาแล้วนะคะ
ไม่ใช่ไงก็ใช่ขอ
ถ่ายทำนี่นะก็ขอ ให้ YouTube ก็ขอให้ ฟังขออนุญาตไปลงใน YouTube ด้วยนะครับพ่อปู่นะ พ่อปู่ ลงใน Facebook ลงใน YouTube ที่ลูกมาวันนี้นะครับ ธนาพลธนาสวนพาณิชย์นะ คุณจุฑารัตน์ธนาสวนพาณิชย์และน้องอาทิตยาเกตเล็กวัด หลานสาวนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีความเจริญรุ่งเรือง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองไม่พัง ให้หมดหนี้หมดสินของบ้านเลขที่ 89/16 หมู่ 5 หมู่บ้านฟาร์มพาร์ค SNC ออนกรีน แล้วก็ ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีที่ตามมา
ลงน้ำฟ้าที่
ให้ หมดหนี้หมดสินและบ้านเลขที่333/21หรือ/95แคนดินเองสิมวิภาลาดพร้าวถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
น้ำ
ส่งเสริมให้เรียน
จะให้อะไร
วิสาหกิจชุมชนกล้วยและมะนาวนพเก้าอาคารอินทรีย์ตลาดอตก และฟาร์มเจริญผักผลไม้ด้วยนะครับ ถ่ายทางไลน์แมนวงในกระฟู
ให้อะไรปู่ แค่นี้เอง แค่นี้เอง ปู่กำลังจะสร้าง
ขอบคุณนะครับ
ก็บอกมันไม่ดีไม่ขลังเลยก็ได้เลยสิ่งที่เราขอ มันจะได้เลย อันนี้อาจารย์ไม่ได้
อธิษฐานในใจเองเราไม่รู้
เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ว่าถ่ายรูปผมหน่อย อาจารย์ให้ปู่ทำให้ปู่ตรงเลย
นะพ่อปู่
ถ่ายรูปเดียวเหรอ รูปเดียว รูปเดียวชอบหลับตา พูดรัวๆโอเคเลย
ตอนนี้เราไหว้ที่พ่อปู่เสร็จเรียบร้อยนะครับพ่อปู่ขออนุญาตลง YouTube นะครับพ่อปู่ อยู่บนเกาะดอนโพนะครับ ที่นี่ ไปก็มีนะครับธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ให้มีโชคมีลาภตลอดไป ให้เงินไหลมาเทมานะ
ได้
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ โดยเรือจะรออยู่ฝั่งนี้นะครับ ท่าเรือแม่กำนันนะครับ ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือฝั่งนี้นะครับ ที่อยู่นู่นนะครับ แล้วก็กลับไปที่เดิมนะครับ เราจอดรถไปที่นู่นนะครับ ที่ท่าเรือแม่กำนันนะครับ เดี๋ยวไป ขึ้นบนบกกัน ขอบคุณนะครับพ่อปู่นะพ่อปู่อือลือนาคราชราชานะหรือองค์สุริยะวงศ์ชัยนาคราชราชานะ
หนู ก็ให้นาง เดี๋ยวนะถ่ายก่อน
ที่ตรงนี้